อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เอ่อวิธีการทำข้อความระเบิดแสงนะครับ อย่างแรกให้สร้าง ไฟล์ขึ้นมาขนาดตามต้องการและปรับพื้นผิวเป็นสีดำนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งตัว T พิมพ์ข้อความตามใจชอบ แต่ในที่นี้เราจะพิมพ์คำว่าสันติชนนะครับ จากนั้นก็ ให้เลือกเมนู Filter แล้วเลือก Pixelate จากนั้นก็เลือก Meso Inch นะครับ กดโอเค จากนั้นกด Control F ห้า ครั้งนะครับ แล้วเลือกที่เมนู Filter Distort และ Pinch ครับ กดให้ Amount เป็นลบห้าสิบนะครับ กดแล้วกดโอเค จากนั้นก็ให้กด Control J สาม ครั้ง เพื่อ Copy Layer นะครับ แล้วกด ที่ Layer หนึ่ง นะครับ เอ้ยให้กดซ่อน Layer แล้วกดที่ Layer หนึ่ง นะครับ จากนั้นให้กด Blur ไอ้ Filter Blur แล้วกด Motion Blur นะครับ ปรับค่า Angle เป็น สี่สิบห้า และ Distance เป็น หนึ่งร้อย แล้วกดโอเค จากนั้นให้เลือกที่ Layer สอง นะครับ กด Filter Blur Motion Blur ปรับค่า Angle เป็นลบสี่สิบห้า และ Distance เป็น หนึ่งร้อย พิกเซล แล้วกดโอเคครับ จากนั้นก็ให้เลือก Layer หนึ่ง นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Filter Stylize แล้วกด Find Edges ครับ จากนั้นกดที่ Layer สอง แล้วกดแบบเดียวกันครับ กด Filter Stylize แล้วกด Find Edges ครับ จากนั้นให้เลือกที่ Layer สอง นะครับ กด Image Adjustment แล้วกด Level นะครับ จากนั้นก็ให้ปรับค่า อาร์ จี บี ตรง Channel นี้นะครับ เป็น ศูนย์จุดสามแปด และ ให้ปรับ Channel Red ช่องแรกเป็น สิบสอง นะครับ ช่องถัดมาเป็น ศูนย์จุดหกสาม และช่องสุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ และให้ Channel Green เป็น เก้าสิบสาม ช่องถัดมาเป็น สองจุดสองห้า นะครับ และช่องสุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้เรากด Layer Tag ที่ซ่อนไว้ออกมานะครับ จากนั้นก็กด Layer อันสุดท้ายออกมานะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่เมนูกดอันสุดท้ายแล้วเลือก Filter ครับ แล้วกด Blur แล้วกด Radial Radial Blur ครับ ให้ค่า Amount เป็น หนึ่งร้อย และ Blur Method เป็น Zoom และ Quality เป็น Best ครับ จากนั้นก็ให้กดโอเค แล้วก็กด Control F ซ้ำ สองถึงห้า ครั้งเพื่อให้การกระจายตัวเพิ่มขึ้นครับ ที่ท่านได้รับชมไปทั้งหมดนี้เป็นวิธีทำอักษรไอข้อความระเบิดแสงครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์